สนับสนุนโดย Digital Transformation สำหรับวงการก่อสร้าง ยกระดับคุณภาพงานให้ดีขึ้น พร้อมต้นทุนที่ลดลง ด้วย Build สามหกศูนย์ และ Build Insight สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร ซึ่งกำลังจะมีความสำคัญมากๆในฐานะสถานีเปลี่ยนสาย ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียว และรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพู ที่บริเวณสถานีวัดพระศรีมหาธาตุข้างหลังของผมตรงนี้นั่นเองครับ ทำไมสถานีแห่งนี้ถึงมีความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีความสำคัญมากกว่าสถานีอื่นๆ และหลายคนที่ผ่านไปผ่านมาจะเห็นถึงความสลับซับซ้อนของสถานีแห่งนี้ และสงสัยว่าโครงสร้างของสถานีแห่งนี้รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวพวกเราตามผมไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับ ว่าจากที่ผมได้เดินสำรวจมาคร่าวๆก่อนหน้านี้เนี่ย เนื่องจากพื้นที่ที่เรามา on site กันในวันนี้มีความซับซ้อน แบ่งออกเป็นหลายส่วน แล้วก็มีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก ดังนั้นใน อี พี นี้ผมจึงแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกัน โดยจะนำเสนอต่อเนื่องกัน เริ่มจากตอนแรกในวันนี้ ที่ผมจะพาเดินชมบรรยากาศไซต์ก่อสร้างทางด้านฝั่งทิศตะวันออกของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ส่วนในตอนที่สองซึ่งเราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมทางฝั่งทิศตะวันตกของสถานีครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปนะครับ ว่าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้เนี่ยกำลังจะกลายเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสองสาย คือโมโนเรลสายสีชมพูและรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสุขุมวิทครับ ที่ผมใช้คำว่ากำลังจะเป็นก็เพราะว่าตอนนี้ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั้นยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ส่วนรถไฟฟ้า บี ที เอส ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหลายปี และเปิดให้บริการไปแล้วตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม โดยสถานีฝั่งของ บี ที เอส ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั้น จะมีทางวิ่งและชานชาลาอยู่ในชั้นที่สาม เหนือจากตรงที่เราอยู่กันตรงนี้ขึ้นไปหนึ่งชั้น โดยออกแบบเผื่อการเชื่อมต่อกับสายสีชมพูที่ชั้นจำหน่ายตั๋วชั้นนี้ไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งเมื่อฝั่งสายสีชมพูสร้างตามมาทีหลัง ก็ก่อสร้างเข้ามาบรรจบกับส่วนที่มีอยู่เดิมได้เลย เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะกลายเป็นเหมือนกับสถานีเดียวที่มีขนาดใหญ่ โดยจะมีรูปทรงเป็นคล้ายๆกับตัวทีครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆจุดที่เขากำลังก่อสร้างชานชาลาของสายสีชมพูเข้ามาเชื่อมต่อกันครับ จากตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าโครงสร้างส่วนชานชาลาของสถานีสายสีชมพูที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยใกล้จะเข้ามาบรรจบกันกับสถานีเดิมตรงนี้แล้ว ซึ่งจุดที่เขาทำการกั้นผนังชั่วคราวไว้ตรงนี้ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเขาก็จะเปิดช่องตรงนี้ออก เป็นทางเดินเชื่อมต่อไปสู่ชานชาลาของสถานีสายสีชมพูได้เลย โดยจากข้อมูลล่าสุดคือการเปลี่ยนสายระหว่างรถไฟฟ้า บี ที เอส และสายสีชมพูตรงนี้จะมีการเชื่อมต่อแบบเพจแอเรียด้วย ก็คือมีการกั้นแนวทางเดินระบบปิด จากชานชาลาของสายหนึ่งไปถึงอีกสายหนึ่ง ผู้โดยสารก็จะสามารถเดินทางเชื่อมต่อระหว่างสองสายได้เลย โดยไม่ต้องแตะบัตรเข้าออกใหม่ที่สถานีนี้ ลักษณะเดียวกันกับการเปลี่ยนสาย บี ที เอส ที่สถานีสยาม หรือว่าระหว่างสายสีน้ำเงินและสีม่วงที่สถานีเตาปูนนั่นเองครับ งานก่อสร้างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับ มีการขึ้นโครงหลังคาสถานีเกือบครบทั้งหมดแล้ว ข้างล่างตรงนี้ก็มีกองวัสดุอุปกรณ์ที่รอยกขึ้นติดตั้งครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ผมจะพาเดินไปลงที่ทางออกที่สี่ ซึ่งอยู่ไกลออกไปทางฝั่งนู้น เพื่อไปเดินสำรวจตัวสถานีทั้งหมดจากระดับพื้นดินกันครับ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ทางออกที่สี่ของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ จะมองเห็นโครงสร้างบางส่วนของโครงข่ายสกายวอล์กที่ยื่นออกมาไกลจากตัวสถานี รวมทั้งยังมีความสลับซับซ้อน เนื่องจากว่าตัวอาคารสถานีนั้นตั้งอยู่ตรงกลางวงเวียนที่เป็นสี่แยกขนาดใหญ่ แล้วใต้สถานีเนี่ยมีทั้งอุโมงค์ทางลอดกับสะพานข้ามแยก ทำให้ทางขึ้นลงในแต่ละจุดของสกายวอล์กเขาต้องออกแบบหลบสิ่งกีดขวางต่างๆ แล้วมาเชื่อมต่อกับทางเท้าที่อยู่รอบวงเวียนทั้งสี่ฝั่งนั่นเองครับ เมื่อมองจากทางด้านนี้ที่อยู่ทางขวามือของเรา คือสถานีส่วนของรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่เปิดให้บริการแล้วในปัจจุบัน ซึ่งเป็นรูปแบบชานชาลากลางเหมือนกับสถานีสยาม สถานีห้าแยกลาดพร้าว แล้วก็สถานีสำโรง ที่ตัวชานชาลาเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง โดยทางวิ่งของรถไฟฟ้าขาไปและขามาก็จะแยกออกจากกัน ไปประกบอยู่สองฝั่งของชานชาลาครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูจุดที่แนวทางรถไฟฟ้าทั้งสองสายตัดไขว้กันแบบชัดๆครับ ตอนนี้เราก็เดินตามทางเท้าตรงนี้ไปสู่พื้นที่ก่อสร้างสถานีส่วนของรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้คือทางเข้าไปสู่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้ครับ จากตรงนี้เราจะเห็นโครงสร้างของตัวสถานีสายสีชมพูได้ชัดเจนเลยนะครับ ทางด้านขวาของเราคือจุดที่ชั้นชานชาลาของสายสีชมพู เข้าไปบรรจบกับชั้นจำหน่ายตั๋วของสายสีเขียว ก็คือตรงจุดที่เรายืนอยู่ข้างบนเมื่อตอนต้นคลิปครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลอดใต้พื้นที่ที่เป็นโถงทางขึ้น แล้วก็พื้นที่จำหน่ายตั๋วของชานชาลาฝั่งนี้นะครับ โดยสถานีของสายสีชมพูที่นี่จะมีจุดจำหน่ายตั๋วและชานชาลาอยู่ที่ชั้นเดียวกัน ซึ่งจะต่างออกไปจากสถานีรถไฟฟ้าอื่นๆในกรุงเทพที่เราคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้ ทั้งแบบใต้ดินแล้วก็ยกระดับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีชั้นจำหน่ายตั๋วกับชั้นชานชาลาอยู่คนละชั้นกันครับ โดยที่เมื่อเราซื้อตั๋วแล้วเราก็จะเดินผ่านเครื่องกั้นเข้าสู่ชานชาลาเลย ที่เขาต้องออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ก็ด้วยข้อจำกัดของลักษณะที่ตั้งแล้วก็ความสูงของตัวสถานีนั่นเองครับ ที่มองเห็นโครงหลังคาตรงนี้ก็คือส่วนของพื้นที่ชานชาลาแล้วนะครับ คือผู้โดยสารที่จะเข้ามาถึงตรงนี้จะต้องผ่านเครื่องกั้นมาแล้ว โดยที่เครื่องกั้นเข้าชานชาลาฝั่งนี้ก็จะติดตั้งอยู่ตรงแถวแถวรอยต่อระหว่างคานสองทิศ ตรงที่มีสลันสีเขียวๆกลางภาพนั่นแหละครับ จุดเด่นที่สำคัญของตัวสถานีสายสีชมพูที่วัดพระศรีมหาธาตุนี้เนี่ย คือทั้งชานชาลาและรางรถไฟเขาจะแยกออกเป็นสองฝั่ง โดยที่มีสะพานรถยนต์ข้ามแยกวงเวียนหลักสี่ขั้นอยู่ตรงกลาง ตัวทางรถไฟฟ้าซึ่งเป็นคานทางคู่สวนกัน ซึ่งปกติจะวิ่งขนานกันไปบนเสาเดียวกัน แบบที่เราเห็นกันตามจุดอื่นๆของแนวเส้นทางเนี่ย แต่พอเข้าใกล้สถานีนี้ ตัวทางรถไฟฟ้าขาไปและขามาก็จะแยกออกจากกันไปอยู่คนละฝั่งถนน เพื่อเบี่ยงแนวหลบสะพานรถยนต์ตรงกลาง แล้วทางวิ่งก็จะประกบคู่ไปกับตัวสะพาน ชนิดที่เรียกได้ว่าตัวรถไฟฟ้าแทบจะวิ่งชิดติดขอบสะพานจนเข้าสู่ตัวสถานีเลย อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ โดยที่ฝั่งด้านนี้ที่เราเห็นอยู่คือชานชาลาที่หนึ่ง จะเป็นฝั่งที่รถไฟฟ้าวิ่งจากนนทบุรีไปทางมินบุรี หรือว่าจากทางขวามือของเราไปทางซ้ายมือ ซึ่งเมื่อชานชาลาทั้งสองฝั่งมีสะพานรถยนต์กั้นขวางอยู่ตรงกลาง แถมที่ระดับพื้นดินตรงนี้ก็มีถนนรามอินทราที่อยู่ในแนวเดียวกันกับสะพานรถยนต์ขวางอยู่ด้วยเนี่ย ทำให้เขาต้องสร้างทางเชื่อมระหว่างชานชาลาฝั่งนี้กับอีกฝั่งตรงข้างบนนี้ เป็นสะพานลอยยกระดับที่ข้ามทั้งทางรถไฟและสะพานรถยนต์กันเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ท้าทายงานโครงสร้างทางวิศวกรรม แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับสถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นสะพานลอยคนข้ามตรงนี้ไปชมแนวคานทางวิ่งที่ออกมาจากตัวสถานี พร้อมทั้งสะพานโครงเหล็กทางเดินข้ามระหว่างชานชาลากันแบบชัดๆครับ สำหรับสะพานลอยคนข้ามที่อยู่มาแต่เดิมแห่งนี้ก็อยู่สูงเหนือพื้นถนนประมาณ ห้า เมตร ถือว่าขึ้นมาอยู่ในระดับใต้คานทางวิ่งรถไฟฟ้าแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ก็เป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นแนวคานทางวิ่ง และตัวสถานีของรถไฟฟ้าโมโนเรลได้ชัดเจนมาก แล้วก็มองเห็นสายสื่อสารที่พาดข้าม ชนิดที่คนเดินข้ามสะพานต้องก้มมุดลอดได้แบบเต็มๆเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามผมเข้าใจว่าสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยอีกไม่นานก็จะต้องถูกรื้อถอนออกไป เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดติดใต้คานทางวิ่งมากเกินไป ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับผู้ใช้งานได้ครับ ในอนาคตอีกไม่นานเราก็จะได้เห็นรถไฟฟ้าโมโนเรลวิ่งตีโค้งออกจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุขนานกับสะพานรถยนต์ตรงนี้มุ่งหน้าไปทางมีนบุรีนะครับ ก็คงจะเป็นภาพที่สวยงามเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ผมจะตัดภาพไปให้ชมทางเชื่อมที่พาดข้ามระหว่างชานชาลาทั้งสองฝั่งของสถานี ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของสถานีนี้จากอีกมุมมองหนึ่งกันแบบชัดๆนะครับ และตรงนี้ก็เป็นมุมมองจากชั้นชานชาลาของรถไฟฟ้า บี ที เอส ในปัจจุบัน ซึ่งมีความสูงอยู่ประมาณระดับเดียวกันกับสะพานทางเชื่อมของสายสีชมพูนะครับ จะเห็นว่าตัวสะพานทางเดินเชื่อมได้พาดข้ามแนวทางวิ่งโมโนเรลทั้งสองฝั่ง พร้อมกับข้ามสะพานรถยนต์ที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งแบ่งชานชาลาสถานีสายสีชมพูออกจากกันโดยสิ้นเชิง โดยที่ทางฝั่งซ้ายของสะพานจะเป็นชานชาลาที่หนึ่ง ฝั่งมุ่งหน้ามีนบุรี ส่วนทางขวาของสะพานจะเป็นชานชาลาที่สอง ฝั่งมุ่งหน้านนทบุรีครับ สำหรับชานชาลาทางด้านขวานี่ก็เริ่มติดตั้งแผ่นเมทัลชีตหลังคา พร้อมฟาสาดส่วนตกแต่งกันแล้วนะครับ สีเหลืองๆที่เห็นนั่นไม่ใช่สีจริงนะครับ เป็นแค่สีของสติกเกอร์ยี่ห้อของฟาสาดที่เขายังไม่ได้ลอกออกเท่านั้นครับ จากตรงนี้ผมจะพาเดินลอดใต้คานทางวิ่งของรถไฟฟ้า และสะพานข้ามแยกเพื่อไปยังอีกฝั่งกันนะครับ ที่บริเวณคานตรงนี้เขาก็มีการติดตั้งป้ายเตือนคนที่ใช้สะพานลอย เดินลอดไปมาว่าไม่ให้สัมผัสกับคานทางวิ่งเพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะมีการเดินระบบไฟฟ้าแรงสูงสำหรับจ่ายกระแสไฟให้กับรถไฟฟ้า ซึ่งสายจ่ายไฟฟ้าก็จะประกบอยู่กับตัวคานที่ด้านข้างเนี่ยแหละครับ ตอนนี้เราก็กำลังลอดใต้สะพานรถยนต์ข้ามแยกวงเวียนหลักสี่นะครับ และข้างหน้านี้ก็คือคานทางวิ่งรถไฟฟ้าฝั่งมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวสถานีทางขวาครับ จากมุมนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าทางรถไฟฟ้าโมโนเรลกับสะพานรถยนต์เนี่ยห่างกันแค่นิดเดียวเอง แต่ก็ออกแบบมาให้อยู่ในระยะที่ปลอดภัยแน่นอนครับ ตัวชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ก็เป็นชานชาลาสูง แบบเสมอพื้นขบวนรถ เช่นเดียวกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆนะครับ โดยเขาได้ออกแบบชานชาลามารองรับตัวรถได้ยาวสุด เจ็ด ตู้ ซึ่งก็เป็นการเผื่อไว้สำหรับกรณีที่มีการเพิ่มตู้โดยสารในอนาคตที่มีผู้ใช้บริการมากขึ้น ส่วนการเปิดให้บริการในช่วงแรกเขาจะพ่วงที่ขบวนละ สี่ ตู้ ซึ่งจะมีความจุเฉลี่ยพอๆกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สาม ตู้ เนื่องจากแต่ละตู้ของรถไฟฟ้าโมโนเรลจะมีขนาดเล็กกว่ารถไฟฟ้าแบบ Heavy Rail อย่าง บี ที เอส หรือ MRT อยู่นิดหนึ่งครับ และที่เราได้เห็นกันไปทั้งหมดนี้ก็คือโครงสร้างสถานีฝั่งด้านทิศตะวันออกนะครับ ในตอนหน้าเราจะมาสำรวจกันต่อจากจุดเดิมตรงนี้ โดยผมจะพาเดินไปชมทางฝั่งทิศตะวันตกของสถานี กับแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูฝั่งมุ่งหน้านนทบุรี พร้อมกับข้อมูลรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจ เกี่ยวกับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุและรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ รอติดตามชมกันนะครับ